สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายเพ็ญก็มาหาปลาหาปูหาหอยหากุ้งหาซิวอีกแล้วพี่น้อง
หน่อไม้พร้อม
หาเบิ่งหน่อไม้นำ มิดสองยายนี่ยกสะดุ้ง ยายเพ็ญถ้างุมเอาปลาคอ ให้สองยายนี่เอาปลาซิว
ดองแล้ว
เอาดองเรายกให้แม่
ดอง ดองไปข้างหน้ามันไม่เข้าแล้ว
ใส่เด้ ก็ได้อยู่เด้สามสี่ตัว มันพื้นเฮาบ่เสมอ มันเอายาก นี่แหละพี่น้อง ยามแล้งเดือน 4 เดือน 5 มา ก็หากินจั่งซี้ล่ะ น้ำก็ขอนลง หาไปหามา น้ำก็ขอนลง ก็เบิด ก็บ่มีแนวหาแล้วพี่น้อง เอาหม่องทางหนองอินหนองจอกเป็นจั่งใดยายเนม คันน้ำทางนี่เบิดเฮาไปพุ่นเนาะ
มันบ่มีหมู่
ยกปลาซิวหน่อยพอได้หมกได้อ่อมได้แกงเลยพี่น้องเอ้ย ยายเพ็ญก็เลยมาหาเบิ่งแหนงหน่อไม้นำ เลยสิตกคู โอ้ย เบิ่งกอหน่อไม้บาดนี้พี่น้องเอ้ย นะ ยายเพ็ญก็เห็นตัดเต่าหนึ่งแล้วพี่น้อง มันเป็นหน่อดิ ตัดเต่า <laughs> หน่อมันจักไปใส่เบิดพี่น้อง ยายเพ็ญเลยสิเอามีดปาดเอาพี่น้องนี่ดิ เออ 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 น้ำกระพองกันหน่อไม้ไผ่ป่า เอ้ย หน่อไม้ไผ่ป่าพี่น้อง อึ๊บ อึ๊บ เออ นี่ ตัดเต่าใหญ่เติบอยู่พี่น้องนี่ เออ ซ้ำนี่แหละใหญ่ข่อย นี่พี่น้องตัดเต่าหนึ่ง มีสามอันหมดละพี่น้อง นี่อันสิอันน้อย มันบางช่วงมันสิเอาบ่ได้เนาะ เอาจั่งใดเอาได้ โอ๊ย อุ๊ย เอายาก เอายากเถอะเด้อพี่น้องเอ้ย ทรมาน อู้ย หาเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง พ้ออีกแล้วพี่น้อง สองตัดเต่า <laughs> บ่แม่นหน่อ สองตัดเต่าพี่น้อง คือว่าแล้วเนาะ หน้าแล้งยามนี้มันหายากพี่น้อง หน่อไม้ โอ้ย เอามีดมาปาดเอา มันก็บ่คือเสียมละ เอาไปอันต้มกินกับแจ่วกะปิเนาะพี่น้อง อันตัดเต่านี่หน่อยมันแซ่บเป็นตาหน่าย อึ๊บ นี่ล่ะพี่น้อง ตัดเต่ายายเพ็ญ โอ้ อันนี้มันน้อยบ่นี่ มันคือ ข่อยเอาบ่ถืกทาง ข่อยก็บ่ถนัด โอ้ย อันใดเอายากบ่เอาเนาะพี่น้อง หาเบิ่งใหม่ ยกไปสะดุ้งได้บาทละสี่ตัวห้าตัวปลาซิวพี่น้อง ใส่ได้พอหมกไป
ได้แล้ว
หวาย คือเก่งแท้ เปิดให้ดูหน่อย โอ้ย มึงดูพี่น้อง ยายแหนม
โหดเนาะ แหนมได้
เป็นตาซ่างแท้ละเบิ่งแน่ อู้ย พี่น้อง ตาสะออน ได้เป็นถ้วยบักใหญ่ เอายกยกยกพุ้นน่ะ ปลาบ่อนเข่าเหรอ โอ้ มีแต่ห้อยหัวเนาะ เก็บเอาห้อยหัวน่ะ โอ้ย ยายเพ็ญก็มีสะดุ้งน้อยอยู่ แหมบ่มายกนำเพิ่นพี่น้อง ให้ผู้เฒ่าเพิ่นยกซะ ถ้าขอเพิ่นหมก ไปหาหน่อไม้ต่อเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง มากอนี่เห็นอีกแล้วตัดเต้าหนึ่ง เขาเอามีดปาดมันก็ยากเนาะพี่น้อง อุ้ย อุ้ย โอ้ย กล้องกระติงเพราะกล้องเด้อพี่น้อง อดเอา <laughs> เมื่อยแล้ว เอา มื่นก็ <laughs> สิลงคลองแล้วพี่น้องเอ้ย ยากก็ยากแท้ มือเดียว อุ้ย ไปไส ไปหาตัวเจ้าติ งุมเอา ทัน ทัน เออ โอ้ พี่น้องเฮ็ดยากเขาก็ขลาดหน้าขลาดหลังอยู่ มันถนัดพี่น้อง คือว่าหน่อไม้นี่มันมีหนามมันเอายาก สัวสิหมุนเข้ามาได้ โอ้ย อ่ะพี่น้อง ปาดได้แล้วบาดนี้ เมื่อยแอกแรกหน่อไม้ตัดเต้าเดียวหนึ่ง โอ้ย ไปหาเบิ่งหม่องใหม่อีกเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง เอ้า ปาดแล้วได้ตัดเต้าหนึ่งอยู่นี่ อันหนึ่งอยู่ทางในเอาบ่ได้ดอกพี่น้อง โอ้ย หาเบิ่งกอใหม่เนาะพี่น้อง พี่น้อง หาหน่อไม้ได้สี่ห้าตัดเต้าแล้วพี่น้อง มาเบิ่งยายๆ ยกสะดุ้งต่อบาดนี้ กอหน่อไม้ก็ห่างแล้ว ตัวสิย่างไปฮอดอีก มาดูยายๆ ยกสะดุ้ง คือบ่เห็นหน่อบักใหญ่เฮ็ดโพโวเนี่ยเนาะ ดูสิ นี่แหละพี่น้อง ยกขึ้นได้บาทละห้าตัวหกตัวแล้ว อ้าว ปลาซิวตัวใหญ่เนาะ น่ะ อู้ งามงาม ดูในคลองสิ ข่อยสิฆ่าผู้เฒ่าสองคนนี่ถิ่มอยู่ พุ่นน่ะพี่น้อง บ่แม่นได้หน่อย อู้ แต่ตัวงามๆ พุ่นน่ะ อุบาทว์อุเบือแล้ว โอ้ย บ่ได้เอาสนุกดุ้งน้อยมายกนำ
เออ เขาเล่มเอานี่น่ะ
มันก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พุ่นน่ะ ยายแน่นบาทนี่ได้ 10 ตัวเลย เด็ดหัว เด็ดหัวใส่ขี้เนาะ โอ้ย มันละแซ่บ เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายเพ็ญแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า